ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้เป็นแบบ timeless ค่ะ ก็คือดูเมื่อไหร่ก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นคลิป random ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าคุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหมนะคะ กวางคิดว่าดูได้ทุกสถานะเนาะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเป้าหมายของคลิปนี้ก็จะมาดูกันว่าคุณจะได้เป็นแฟนกันไหม จะมีความชัดเจนไหมนะคะ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ ก็จะมาดูค่ะว่าทิศทางความรักของคุณกับเขาเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะคะ จะได้มาอยู่ด้วยกันเลยหรือเปล่านะคะนะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่า เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเป็นยังไงนะคะ มาเช็คกันก่อน ถ้าเรื่องราวที่กวางพูดไปนะคะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์ 2เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูคลิปอื่นๆได้นะคะ หรือว่าจะมาดูส่วนตัวกวางก็ได้ค่ะอ่ะ ใบแรกนะคะไพ่เดทนะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกค่ะ หรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะ หรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะเป็นอุปสรรคกับความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้เนาะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ King of Pentacles ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยกันเองนะคะ ก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ กวางคิดว่าคุณกับเขาเนี่ย อาจจะแบบปากไม่ค่อยตรงกับใจสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยพูดนะในสิ่งที่ตัวเองคิด เย็นชากันไป เย็นชากันมา เธอไม่พูด ฉันไม่พูด <laughs> มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะนะ ต่อมาค่ะ มีไพ่3เหรียญนะคะ ขาดการพูดคุยกันอย่างชัดเจนนะคะ คุณสองคน ต่อมาค่ะ High Priestess ค่ะ หรือไม่อะค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะ คุยกันมาตั้งนานแล้ว แต่เขาก็ยังให้สถานะเราแค่เพื่อนนะ มีความแบบไม่ชัดเจนนะคะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยก็ได้นะคะ ไม่เปิดเผยเนี่ยมันก็มีหลายแบบเนอะไม่เปิดเผยแบบแรกก็คือทำงานอยู่ที่เดียวกันนะคะ อยู่ในองค์กรเดียวกัน ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ 2 ไม่เปิดเผยก็คือเขา ไม่อยากเปิดเผยเองนะคะ ไม่ลงรูปคู่นะคะ ไม่แม้กระทั่งเล่าเรื่องราวในชีวิตของเขาเนี่ย ให้กับเราฟัง นะ อันต่อมานะคะที่ไม่เปิดเผยก็เพราะว่าเขาคนนี้อาจจะมีใครอยู่แล้วค่ะ นะ อาจจะมีใครอยู่แล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยกระท่อนกระแท่นก็เป็นไปได้นะคะนะมาดูกันต่อนะ แล้วก็ไพ่ Tower นะคะนะบางคนอาจจะมาเพิ่งรู้ก็ได้นะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขา มีใครอยู่แล้วนะแล้วพอรู้ขึ้นมาก็แบบ เหมือนฟ้าผ่าช็อกไปเลยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นทางตัวของคุณเองก็ได้นะที่ตัวเองอ่ะมีใครอยู่แล้วแล้วเขามารู้เขาก็ช็อกไปเลยแล้วก็แบบหายไปเลยก็ได้นะคะนะแล้วถ้าเกิดถามกวางว่าเขาจะกลับมาพูดคุยไหมกวางคิดว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมานะเพราะมีไพ่3เหรียญค่ะกลับมาพูดคุยกับคุณนะ หรือไม่อะค่ะอาจจะเป็นกรณีที่ว่าเขาคนนี้ ยังไม่ลืมรักเก่าหรือเปล่าไพ่เดทก็คือเป็นอะไรเก่าๆค่ะ นะ ไม่ทางคุณก็เขาแหละที่ มีเรื่องเก่าๆเนี่ยวนเวียนอยู่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ชัดเจนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ก้าวหน้านะคะ นะ บางทีอาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้ที่มีความกลัวว่าถ้าเราไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ย มันจะไปได้ขนาดไหนมันจะจริงจังขนาดไหน จะสามารถสร้างอนาคตได้ร่วมกันหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะมีความกลัวก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่7เหรียญค่ะ แล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็เด็กถือไม้ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยก็ได้ค่ะธาตุไฟก็มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ อาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้นะที่ยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้ให้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป อยากดูดูไปก่อน นะคะอาจจะดูไปก่อนเพราะว่าเขาเนี่ย ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกก็ได้ นะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมาอยู่ตลอดเวลามันก็เลยจะต้องแบบดูไปเรื่อยๆพอกลับมา ก็เริ่มต้นใหม่พอกลับมาก็เริ่มต้นใหม่อีกแบบนี้นะคะ แต่เหมือนตัวคุณเนี่ย อาจจะยังมีความหวังเนอะหรือว่ายังคงคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะเพราะกวางเห็นไพ่เด็กถือเหรียญเนอะเรายังรู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่า มีประโยชน์กับกันและกัน เวลาเขากลับมาเราก็มีความอิ่มเอิบใจอยู่บ้างนะไม่ถึงขนาดแซดสักทีเดียวอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยผลประโยชน์นะคะ <laughs> ผลประโยชน์ทางด้านจิตใจขออีกหนึ่งใบค่ะ King of Cup นะคะคนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ค่ะธาตุน้ำมีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะอีกนิสัยหนึ่งที่เห็นมาจากไพ่นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบงองแงก็ได้นะคนนึงแข็งคนนึงงองแง นะมันก็ดูแล้วไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะ มาประเด็นนี้เลยค่ะ ว่าเขากับคุณจะได้ลงเอยกันไหมนะคะ มาดูกันค่ะ ขอดูค่ะใบแรก1เหรียญว้าวใบแรกมาก็ดีเลยนะจ๊ะ The Fool ค่ะ The Fool ก็โอเค สี่ดาบนะคะ ทำไมสี่ดาบล่ะแล้วก็5เหรียญนะคะ แล้วก็8เหรียญค่ะ อ่ะกวางได้คำตอบแล้วนะคะถามว่าจะได้ลงเอยไหมในคลิปนี้กวางคิดว่าไม่ได้ลงเอยนะคะนะเหมือนเรารู้สึกว่าพอคบไปสักพักคุยไปสักพักมัน ไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะ เหมือนตัวเขาไม่เปลี่ยนแปลง นะคะเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นนะคะหัวแข็งยังไงก็หัวแข็งอย่างนั้นนะคะ เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณน่ะรับกับสภาพแบบนี้ไม่ได้ นะคะ อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงบางอย่างเหมือนแบบว่าทำเพื่อเราหน่อยเปลี่ยนเพื่อเราหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่เปลี่ยนเลย นะแล้วแถมมามาไปไปไม่สม่ำเสมอแล้วบางทีก็อาจจะฝากรอยแผลไว้ด้วยนะคะทำให้เรารู้สึกเศร้านะ ด้วยความที่ธาตุดินไม่อยากตามใครอ่ะ แต่ว่าความรักที่คุณมีอาจจะเป็นความรักที่คุณจะต้องวิ่งตามก็ได้ พองั้นมันทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมต้องวิ่งตามมันรู้สึกเปล่าประโยชน์อ่ะ นะความเป็นธาตุดินคือเห็นความมั่นคงมาก่อนถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มั่นคงอ่ะกวางคิดว่าเหมือนคุณเนี่ยอยากที่จะสละเรือมากกว่า ไพ่ขึ้นมาใบแรก1เหรียญ1เหรียญคือการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะ The Fool ก็เช่นเดียวกันค่ะก็คือNew Begin เนาะก็คือคุณเนี่ย เริ่มต้นใหม่ดีกว่า ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยื้อยื้อยักยักอยู่อย่างเงี้ย แบบเหนื่อยแล้วอะ ไม่อยากที่จะมีฟีลแบบน้อยใจ เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะโทรมา เมื่อไหร่จะเปลี่ยนแปลง เมื่อไหร่จะพูดถึงอนาคตหรืออะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กวางก็คิดว่ามันมีโอกาสที่จะพักนะ หรืออาจจะแบบไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่เป็นคู่กันเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเลิกลาหรืออะไรนะคะ ก็ยังอาจจะยังคบกันไปอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะรู้สึกว่าเราจะรู้สึกว่าเราจะนิ่งขึ้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากสักเท่าไหร่แล้ว จากเมื่อตอนแรกอะสถานการณ์ที่กวางเปิดขึ้นมา เหมือนคุณจะคาดหวังกับเขาไว้เยอะเนาะ แล้วพอมัน เกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นก็เริ่มรู้สึกแบบเฉยๆอะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะนะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะนะ อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากแล้วมันเป็นคลิปรันดอมด้วย ถ้าเกิดว่าอยากที่จะดูเรื่องราวของคุณเองจริงๆอ่ะมาดูส่วนตัวนะคะ ก็ขอดูไพ่หน่อยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนอะมีไพ่5ถ้วยค่ะ5ถ้วย แล้วก็2ดาบค่ะ คุณก็รู้สึกยังสับสนวุ่นวายเนอะไม่ใช่แค่ตัวคุณอย่างเดียวนะคะกวางคิดว่าเขาก็สับสนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็9ถ้วยค่ะ อีกอันนึงค่ะ8ถ้วย สิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะไพ่บอกว่า ถ้าคุณอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ คุณจะต้องปล่อยวางเรื่องเก่าๆ ไม่ต้องไปคาดหวังโฟกัสกับปัจจุบัน โฟกัสกับความรู้สึกที่มีณตอนนี้ค่ะ นะ ความรู้สึกที่มันยังหลงเหลืออยู่อ่ะถ้าเกิดว่ามันน้อยใจมันมีแผลไปแล้วก็ปล่อยให้มันมีแผลไปแต่ว่าถ้าเกิดคุณยังมีความรักเหลืออยู่ก็โฟกัสณตรงนี้ค่ะนะคะเราก็พยายามที่จะรดน้ำมันพยายามที่จะให้มันเพิ่มขึ้นนะคะ นะปล่อยอดีตทิ้งไว้ข้างหลัง นะ อดีตมันก็เป็นเพียงอดีตคนของเขาที่กลับมา เขาก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่แค่มันเหมือน เป็นทำให้เรารำคาญใจอะค่ะเป็นบทพิสูจน์ก็ได้เป็นบทพิสูจน์อะไรแบบนี้นะคะนะไพ่ยังบอกอีกแล้วค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ ให้ตักตวงความสุข ของกันและกันไว้ เราอยู่ด้วยกันเนาะถ้าเราอยู่ด้วยกันใช้เวลาร่วมกัน ก็คุยแต่เรื่องดีๆค่ะหรือว่าถ้าคุณไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอกัน พอได้โทรหากันได้คุยกันก็คุยกันเรื่องดีๆ เนาะไม่แบบพ่อแง่แม่งอนดราม่าเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะถ้ายังมีความสุขก็ไปต่อถ้าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยก็พัก เนี่ยถ้ามีความสุขเลข9ก็ไปต่อ นะถ้าไม่ไหวก็พัก8ถ้วยก็คือการเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ว่าขอดูหน่อยค่ะว่าเขาคิดยังไงนะคะเขาคิดยังไงกับคุณ อัศวินถือดาบค่ะ เขาเหมือนเขามองว่าตัวคุณเนี่ยบางทีเอาแต่อารมณ์เหมือนกันนะขี้เหวี่ยงขี้วีนอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ King of Wands ค่ะแล้วก็ Knight of Pentacles ซึ่งเป็นไพ่คนหมดเลยเนาะ นะ แล้วก็ อัศวินถือถ้วยไพ่คนอีก สามดาบค่ะหรือว่า คุณ จะมีเสน่ห์มากๆเลย มี choice หรือเปล่า คุณมี choice หรือเปล่าแล้วมีคนเข้ามาเยอะอะ แล้วเขาก็ไม่โอเคไม่พอใจนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของคนรักเก่าอย่างที่วางพูดไปเนาะ มีเรื่องของคนรักเก่าเขาก็ เจ็บปวดใจเหมือนกันนะ เขาก็มีความตะขิดตะขวงใจไม่แพ้กับคุณเลยค่ะ ว่า ถ้าคบไปแล้วคุณจะลืมรักเก่าได้ไหมมาอยู่ตอนนี้เราเป็นคนฆ่าเวลากันหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ ปากร้ายนะถ้าคุณเป็นคนที่ปากร้ายถ้า if นะคะ เราอาจจะต้องพูดจาดีๆหน่อยนะคะบางทีคำพูดบางอย่างมันอาจจะเสียดแทงใจเขาก็ได้นะคะ นะ หรือถ้า ไม่ใช่คำพูด การที่เราเฉยเมยเกินไปอะค่ะ การที่ไม่ตอบรับอะไรเลยอะมันก็ทำให้เขาเจ็บปวดได้เหมือนกันนะคะแล้วนะตอนนี้ที่เขามองเราอะ อีกแง่มุมนึงกวางคิดว่าเขาก็รู้แหละว่าเขาอาจจะทำคุณเสียใจทำคุณผิดหวังสิ่งที่คุณคาดการไว้มันไม่เป็นไปตามนั้นเขาอาจจะเทคุณบ่อยๆก็ได้ เขารู้ว่าผิดนะคะเขารู้ว่าผิดเขารู้ตัวว่าผิดกวางขอดู ความรู้สึกหน่อยค่ะ1ถ้วยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ตามด้วย5ไม้ค่ะ คลิปนี้จะออกงงๆนะคะเพราะว่าอะไรเอ่ย ไพ่อะมันแบบสลับกันเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ ดังนั้นต้องแบบอ่านผสมกันทุกๆอย่างเลยนะคะนะแล้วก็แบบ ใช้ เหมือนแวบแรกอะ แวบแรกเข้ามาในหัวนะคะ แล้วก็ Hermit นะคะ กวางบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วก็น่าดึงดูดเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณไปได้เลยมันเป็นไพ่ Devil เนอะ เวลาที่เขามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณคือ คนที่สามารถที่จะหาทางออกในชีวิตของเขาได้นะคะ แต่มันอารมณ์ประมาณว่า3วันดี4วันไข้ นะคะความรู้สึกของเขาว่าเช่นเดียวกันค่ะเวลามาคุยกับคุณใหม่ๆโอ้ยรู้สึกดีจังเลยอะค่ะ แต่สักพักทะเลาะกันอีกแล้ว ไอ้ความรู้สึก ที่มันดีตรงนั้นอะมันก็ drop ลงมาอย่างเงี้ย นึกออกใช่ปะมันก็ drop ลงมาอย่างเงี้ยแล้วพอเขาเฟดตัวไปหายไปเป็นไงเอ่ยคิดถึง กลับมาหาเราใหม่ นะคุยกับเรานุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง รู้สึกดีกอดกันไปกอดกันมาทะเลาะกันอีกแล้ว <laughs> ทะเลาะกันอีกแล้ว เนี่ยมันวนลูปแบบนี้ค่ะคุณขานะ ความ รู้สึกที่เขามีให้เรามันเป็นความรู้สึกดีๆก็จริงนะคะเป็นความรู้สึกที่มันสามารถพัฒนาได้แน่นอนนะแต่ว่าเราก็ต้องแบบพยายามให้ความสัมพันธ์หรือสถานการณ์เนี่ยมันดีอยู่ด้วย ถ้าสถานการณ์มันแย่ความรู้สึกมันก็แย่ตามถูกไหมคะ อ่ะเดี๋ยวกวางขอไพ่ข้อความนิดนึงนะคะ ข้อความจ้ะ ลูกสาวไอค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะน้องแบบน้องแก่มากแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ เขาบอกว่า เขาอยากให้คุณเนี่ยเป็นของเขาแค่คนเดียว เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเปิดมาถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณแล้วไพ่คนมันเยอะมากแสดงว่าคุณเนี่ยน่าจะมีคนหลายคนเข้ามาบางทีคุณอาจจะรู้ตัวก็ได้หรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะอาจจะมีคนมาส่องคุณอยู่แล้วเขาอะเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเขาเลยอยากให้คุณเนี่ยเป็นของเขาแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะไม่อยากให้คุณแบบไปนึกถึงคนเก่าอะไรเลยนะคะแล้วก็อีกอันนึงค่ะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปเหมือนกันเนาะ นะอันนี้มันก็คือสิ่งที่เราอาจจะต้องปรับปรุงเนอะอะไรที่ดีเราก็รับเอาไว้อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปนะคะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากนะ วันนี้ จบและของชาวธาตุดินนะคะใครที่อยากจะดูแบบคลิปแรนดอมก็กดติดตามไว้นะกวางจะทำออกมาทุกอาทิตย์จะพยายามหาหัวข้อที่มันดูน่าสนใจออกมาเรื่อยๆนะคะหรือว่ามีหัวข้ออะไรแนะนำก็สามารถ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย